สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีนะครับผม นี่คือพิพิธภัณฑ์เจดีย์นะครับ เวลาเปิดปิดนะครับ โอเคเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวขอตัวแทนจากทางโรงเรียนนะคะ
เราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่ผู้ชายสวมเกงขายาวทับนะคะเกงขาสั้นนะคะ
ขอบคุณครับ
สวมทับตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนกลับส่งคืนห้องน้ำด้านนู้นนะคะ จะมีราวแขวนคืนนะคะ
ครับขอบคุณครับ ไปกันต่อครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
ถ้าคุณก็
<laughs> อะไรก่อน
เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เจ้าหน้าที่แนะนำให้เดินบนหินอ่อนนะครับ จะมี ความร้อนน้อยกว่าหญ้าเทียมนะครับ เดี๋ยวเราเอาร่มกันก่อน คนละคัน ขึ้นไปชมเจดีย์ด้านบนได้เลยนะครับ ไปเลย หินอ่อนโดนแดดดูเหมือนร้อนนะ แต่ไม่ร้อน หญ้าเทียมร้อนกว่า คุณปาล์ม วันนี้คนไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ สวยงามมากเลยนะครับทุกคน ถ้าใครมีโอกาสมาอุดรธานีนี้ ต้องแวะเลยนะครับ พิกัดวัดป่าบ้านตาดครับ
ก็ประมาณ หลายแบบด้วยเพชรพลอยเป็นทองคำเม็ดเลย ซึ่งช่างเขาบอกว่าเป็นการนำผสมนำทองคำผสมประหลอดแล้วก็ทาปูนทองแดงที่อยู่ข้างในค่ะ ทีนี้ก็ไล่ประหลอดออกนะคะ ทองคำที่ใช้ตรงนี้รวมกันก็ 18 กิโลกรัมค่ะ
อ๋อ
ส่วนโครงสร้างหลักๆเป็นหินอ่อนไวคาราล่านำเข้าจากประเทศอิตาลีเขาจะเย็นแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีค่ะ
ถึงนี่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ ชื่อว่าหินอ่อนไวคาราล่านะคะ
โอเคครับ
ส่วนประตูหน้าต่างหลังๆนี้หลังคาก็จะทำด้วยทองแดงหมดเลยค่ะเป็นการหล่อทองแดงเขาจะคงทนยาวนานแต่ว่านานไปก็จะเป็นสนิมเขียวอะค่ะ
อืม อืม
ก็จะปล่อยให้เป็นเขียวเลยนะคะ
เจอเลยใช่ไหม
ก็แนะนำทุกท่านขึ้นกราบได้เลยนะคะ
อืม ได้ครับ ยืนตรงนี้ได้ใช่ไหม
เขากราบด้านในเลยค่ะอันนี้ถ่ายภาพก็
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะด้านในได้
อ๋อ นี่คือด้านหลังเจดีย์นะครับ แล้วก็เป็นกุฏิหลวงตาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่คือรอบเข้าอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับผม 6 รอบ รอบละ 30 คน ถ้าใครจะมาสามารถโทรจองเบอร์ด้านล่างได้นะครับ 2 เบอร์ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นประวัติของหลวงตาตั้งแต่เกิดจนละสังขารเลยนะครับ เป็นภาพ3มิติแสงสีเสียงนะครับ ถ้าใครจะมานะครับ นี่คือรอบ นี่โทรจองได้ 2 เบอร์ด้านล่าง ครับ แล้วเราขอจบคลิป วัดป่าบ้านตาดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ